ถึงเส้นทางรถไฟ จากสถานีโพนโฮง ที่ขนส่งผู้โดยสารอย่างเดียว มาที่บ้านสะก้า ซึ่งเป็นสถานีขนถ่ายสินค้าอย่างเดียว ในคลิปนี้ก็จะเล่าต่อนะครับ จากสถานีบ้านสะก้าก็จะเข้าสู่แขวงเวียงจันทร์ มาที่สถานีเวียงจันทร์เหนือ เป็นสถานีขนส่งสินค้าอย่างเดียว ลงมาอีกหน่อยก็จะถึงสถานีเวียงจันทร์ ซึ่งเป็นสถานีหลัก อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์ สถานีนี้ก็จะขนส่งผู้โดยสาร และมีคลังสินค้า สามารถขนถ่ายสินค้าด้วย ตัวสถานีจะไม่ได้ผ่านตัวเมืองโดยตรง แต่ก็จะเลี่ยงออกมาทางขวา คำว่าเวียงจันทร์เฉยๆนี่เป็นชื่อแขวงนะครับ ถ้าเป็นเมืองหลวงก็จะเรียกว่านครหลวงเวียงจันทร์ หรือกำแพงนครเวียงจันทร์ มาดูอีกภาพหนึ่ง ถัดจากสถานีนครหลวงเวียงจันทร์ลงมาอีกเล็กน้อย ก็จะเป็นสถานีเวียงจันทร์ใต้ สถานีนี้ก็จะขนถ่ายสินค้าอย่างเดียว ที่เห็นเป็นเส้นสีแดงลงมาข้างล่าง ก็เป็นเส้นทางรถไฟในอนาคต ที่จะมาเชื่อมกับสถานีรถไฟความเร็วสูงที่หนองคาย โดยจะสร้างสะพานแห่งใหม่ ทางทิศตะวันออกของสะพานเดิม ห่างออกมาอีกราว 30 เมตร เป็นสะพานรถไฟอย่างเดียว มีรางขนาด 1.435 เมตร และขนาดราง 1 เมตร สะพานแห่งใหม่นี้ก็จะมีความยาวของสะพาน 1,500 เมตร อยู่ในพื้นที่ฝั่งประเทศไทย 750 เมตร และพื้นที่ฝั่งประเทศลาว 750 เมตร ความกว้างของสะพานก็ประมาณ 7 เมตร รางรถไฟขนาดมาตรฐาน 1.435 เมตร 1 ราง รางรถไฟขนาด 1 เมตร 1 ราง ถ้าสร้างเสร็จแล้ว สะพานเดิมก็จะให้รถวิ่งอย่างเดียว เรื่องการสร้างสะพานนี้ก็มีการประชุม 3 ฝ่าย ทั้งไทย ลาว และจีน ไปแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายน 2564 และกำหนดจะประชุมกันในครั้งต่อไป ในเดือนมกราคม 2565 เพื่อตกลงรายละเอียดต่อไป ไว้ผมจะเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพสถานีรถไฟลาวจีนที่นครหลวงเวียงจันทร์ ก็ขอขอบคุณผู้ถ่ายภาพไว้ณที่นี้ด้วย ก่อนจบคลิปนี้ผมก็อยากจะให้ฟังเพลงขี่รถไฟไปเที่ยวจีน เนื้อเพลงโดยกุหลาบ และสายวณี ดนตรีโดยแซมอินทรพิทักษ์และกุหลาบจีน ขับร้องโดยนักร้องสาวลาว อเล็กซานดราบุญช่วย และสมแพง นักร้องชาวจีน ผมก็จะเล่าเรื่องรถไฟลาวจีนให้ฟังอีกในโอกาสต่อไป วันนี้สวัสดีครับ
ไป ออกเดินทาง
出发啦！
ขึ้นรถไฟไปเที่ยวเมืองจีน กำแพงเมืองจีนที่ยาวและบางกุกงที่ยิ่งใหญ่คุณมิ่งนกนางนวลเจยเจิดไปมา12พันนาสร้างเผือกน้ำโศกใส
坐着火车去老挝，那里战坝盛开，塔乱辉煌，万荣山清水秀，廊过拉邦，风景如画。
คอยอยากไปเที่ยวเมืองจีน อยากไปซิมเกียวและมอตุงจีน
我想去老挝，那里有糯米盐鱼酱。
ขึ้นรถไฟไปเที่ยวเมืองจีน ยินเสียงดนตรีนำเต้าสุดที่มวนซื่น
坐着火车去老挝，路上伴着那难忘雾。
ขึ้นรถไฟไปเที่ยวเมืองลาวสงสัยชีวิตที่หุ่งเฮือง
坐着火车来中国，友谊地久又天长。รถไฟลาวจีนสวยให้ไปมาหากัน ความก้าวเดินสู่ความสีวิไล坐上火车来来往往哦，中老友谊地久天长哦。
ยินดีต้อนรับสู่บ้าน เฮาต้อนรับท่านด้วยข้าวเหนียวจำปาแดง
欢迎来我家，这里有饺子辣火锅。
ขึ้นรถไฟไปเที่ยวเมืองลาว ไปฟ้อนรำวงท่ามกลางเสียงแคน
坐着火车来中国，不如四水相欢聚歌。
ขึ้นรถไฟไปเที่ยวเมืองลาวสมใจชีวิตที่หุ่งเฮือง
坐着火车来中国，友谊地久又天长。รถไฟลาวจีนสวยให้ไปมาหากัน ความก้าวเดินสู่ความสีวิไล坐上火车来来往往哦，中老友谊地久天长哦。
คันว่าใจประสงค์แล้ว ทางไกลก็ว่ามอเด้น้อ บาดว่าใจขี้คร้าน กลางบ้านก็ว่าไกล
与君远相知，不到云海深。